ก็เปิดเพลงพี่เอกด้วยอ่ะ
อุ้ยดูลิฟีก็เปิดเพลงสิ
อุ้ย
คุณอลิวิน
น่ารักอ่ะ
พูดถึงทั้งถอหลอ
ผมจะติดลิขสิทธิ์ไหมอ่ะเพลงละ
<laughs> ลืมเลย
ติดด้วยเหรอโดนเคมปะเนี่ย
<laughs> จังหวะ
ไม่รู้
จังหวะได้ด้วย
เอาตรงนะอย่ารู้เลย เดี๋ยว
<laughs>
ฮาร์ดร็อกเกอร์เป็นผีเอาไม่ใช่ไม่ใช่ฟังฟังก่อนฟังก่อน
ข้างในมีคนรัดด้วย
คารัดคารัด เขาน่าจะเน้นเสียงคำว่าแบบคุยกับใครวะเนี่ยแบบคุยกับใครวะเนี่ยอย่างเงี้ยมันน่าจะแบบ น่าจะเป็นท่อนที่ โด่งดัง
พี่เป็นหล่อใช่
หล่อจังไหนไหน
<laughs>
<laughs> ลิขสิทธิ์ปะเนี่ย พี่ว่าโดนลิขสิทธิ์แน่เลยวะ
นั่นเดี๋ยวพี่
นั่นสิ นี่ถ้าเขาแจ้งเขาเขาได้เลยนะเนี่ย
ช่องบินแน่เลย เออถ้าเขาแจ้งคือเด้งไปสิบช่องอะช่องอะไรฟรีก็เด้ง
ชิปหายละ
<laughs>
ฮาร์ดร็อกเกอร์เป็นผี
เดี๋ยว
What the fuck
คอรัสบอกคอรัส
รัดคอรัดคอ
เฮ้ยเข้าอยู่นะ
มีหัวเราะให้ด้วยนะเมื่อกี้
<laughs>